ครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวกระติกน้ำร้อนราคาถูกนะครับ สำหรับคอมาม่าหรือว่าคอไวๆนะครับผม ก็เป็นกระติกน้ำร้อนราคาถูก ราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบสองบาทนะครับ ไม่มีค่าขนส่งนะครับ ไม่มี เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ ทั้งหมดเนี่ยรวมทุกอย่างแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท ไม่รวมบะหมี่นะครับผม ไอ้บะหมี่นี่เอามาโชว์เฉยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทดลองใช้งานดูแล้วนะครับ ก็ทำงานปกติครับผม คือเราเสียบปลั๊กปุ๊บ ไฟสีส้มตรงกระติก จะติดนะครับผม พอต้มพอน้ำเดือดปุ๊บ สวิตช์ เปิดสวิตช์ข้างบนตรงที่จับจะมีสวิตช์อยู่นะครับ พอน้ำเดือดได้อุณหภูมิสวิตช์ก็จะตัด นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดต้องการ พอน้ำต้มน้ำอีกเราก็ต้องไปกดสวิตช์อีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เป็น พลาสติกนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสังกะสีหรือเปล่า ชุบโครเมียมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าอะไรนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะ ก็ ก็ประมาณนี้มั้งฮะ ของราคาไม่แพง ก็มียี่ห้อติดอยู่ตรงนี้นะครับ ยี่ห้อติดอยู่ตรงนี้ E อะไร แล้วก็มีไฟ ไฟบอกว่ามีไฟ สวิตช์ไฟหรือเปล่า เป็น เป็นไฟนะครับผม ไฟ ถ้าเวลาเสียบ เสียบปลั๊กไฟก็จะติดตรงนี้นะว่าไฟเข้าแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อย ยี่สิบ สองบาทนะครับผม ไม่มี ไม่มีค่าส่งนะครับ ราคานี้เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท เนี่ยครับ ก็สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ น่าจะ ตามราคามั้งฮะ เป็นวัสดุก็ตามราคาเนี่ยฮะ เป็นพลาสติก เป็น เหล็กบางนะฮะ เป็นเหล็กบางนะฮะ อันนี้ชุบโครเมียม นะฮะ อันนี้ก็พลาสติกเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มี นี่ต่อใช่ไหมฮะ ก็ลองที่ฐานนี่ใช่ไหมฮะ นี่ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ก็วาง นี่ครับ ก็จะอยู่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ ซึ่ง สายก็ สายสั้นเป็นนิดนึงนะครับผม สายนี่มันน่าจะครึ่งเมตรฮะ มีสายมาครึ่งเมตรครับผม ประมาณ ห้าสิบเซนได้ ใครที่ปลั๊กอยู่ไกลก็ต้องหาสายต่อเอานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาเทสกันดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ เอาน้ำใส่มาแล้วเรียบร้อย เสียบปลั๊กเลยครับ ปึ้ง เอา ไฟไม่ติด อ๋อ เปิดสวิตช์ อ๋อ นี่ไฟสัญญาณนะว่ามีไฟเข้าแล้วนะครับ คือต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะมีสวิตช์ตรงนี้นะปิดเปิดครับผม นี่ก็ ต้องดันเข้าไปฮะตัวนี้ นี่ฮะเปิดครับ ตอนนี้เราต้มน้ำแล้วนะครับผม มาดูกันนะครับว่า มันจะเดือดไหมนะครับ ว่าจะใช้เวลานานไหมนะครับ กระติกน้ำร้อนราคา หนึ่งร้อย ยี่สิบสองบาทนะครับผม จากแอป Lazada ครับผม ยี่ห้อ ก็เนี่ย ยี่ห้อนี้ครับ รุ่นนี้เลยครับ นี่ครับ E-Lift มา E S S H ทู ศูนย์ศูนย์ศูนย์ S ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เนี่ยครับมีกล่อง <laughs> เพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ามัน จะเดือดไหมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำเดือดแล้วนะฮะ วัสดุก็เป็นพลาสติก ธรรมดาเนี่ยนะครับผมตัวตัว ตัวที่จับนะฮะเป็นพลาสติกแล้วก็ แท่น แท่น <coughs> วางก็เป็นพลาสติกนะฮะ จะเป็นโลหะก็ตรงตัวกระติก เป็นเหล็กชุบ ชุบกันบันไดเอ้ยชุบ ชุบสแตนเลสครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ สายก็ให้มาห้าสิบเมตรนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับให้มาห้าสิบ ครึ่งเมตรนะฮะประมาณครึ่งเมตรห้าสิบเซนได้ไหมฮะ สั้นเป็นนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดือดแล้วครับผมตอนนี้น้ำ ได้ยินเสียงน้ำเลยครับเสียงจะ เหมือนกาต้มน้ำเลยฮะ น้ำเดือดแล้วนะครับผม ได้ยินเสียงนะฮะแต่ว่า ไม่รู้ยังไม่เดือดหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับว่ามันมันเดือดแล้วมันจะตัดไฟไหมฮะก็ ไม่น่าจะมีนะผมว่า น่าจะเป็นกาต้มน้ำ โอเคครับตอนนี้มันตัดนะครับผม ไฟที่ ที่ตรง เมื่อกี้มันจะมีไฟขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะเวลาสีส้มฮะตอนนี้ไฟสีส้มดับแล้วฮะ แสดงว่าน้ำมันเดือดแล้วมันก็ตัด ก็คือตัดไฟนะครับผม ตัดไฟครับโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับเดี๋ยวเราจะมารอดูกันอีกนะครับว่า เวลามัน ทิ้งไว้สักพักนึงเนี่ยน้ำมันเริ่มเย็นเนี่ยมันจะทำงาน อัตโนมัติไหมฮะ เมื่อกี้มันตัดไปแล้วนะฮะ เรามารอกันดูอีกว่ามันจะ ทำงานเองไหมฮะเพราะว่ามันไม่มีสวิตช์กดอะไรเลยฮะ เข้าใจ มันมันจะไม่ทำงานเองนะครับ เพื่อนๆครับ เพราะว่าสวิตช์ตัวด้านบนตรงนี้ฮะ มันมันดีดกลับมาตรงมันจะมีเขียนว่าหนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมฮะ ตอนนี้มันไฟดับมันมันกลับมาอยู่ศูนย์แล้ว ถ้าเราต้องการต้มน้ำอีกนะฮะ เราต้องกดตัวนี้ กดเปิดเองนะครับผม อ่าใช่ครับเนี่ยไฟติดแล้วฮะตอนนี้ เมื่อกี้มันตัด พอตัดปุ๊บสวิตช์มันก็จะดีด ดีดลงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่ามันดีด เมื่อกี้ผมตอนตัดผมไม่ได้อยู่นะก็เลยไม่เห็น ตอนนี้นี่ฮะดีดแล้วครับผม ตอนนี้ไฟดับแล้วสวิตช์ก็ดีด ดีดกลับมาเป็นที่ศูนย์แล้วฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็รีวิวนิดหน่อยนะครับว่าใครที่สนใจจะซื้ออยู่ราคาหนึ่งร้อยกว่าบาทเองนะหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท ก็วัสดุคุณภาพก็ ก็ตามนี้ฮะ ก็คือก็ราคานี้ฮะ ก็พอรับได้นะฮะว่าราคานี้ เป็นพลาสติกธรรมดาฮะ ก็ถ้าใครชอบของถูก ไม่แพงก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่าทดลองเทสแล้วใช้งานได้ครับ ตัดอัตโนมัตินะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม ครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ